One, two, three, four.
กำลังถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ การกินอาหารวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ก็มี ข้าวผัดค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะ อยู่ใน กล่องในถ้วยเดียวกันค่ะ ประหยัด ถ้วยชามค่ะ ข้าวผัดไทยค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะ สีแดงๆก็คือมะเขือเทศค่ะ อร่อยค่ะ 今日食炒飯同埋炒粉絲鴛鴦啊，一個碗夠啦，唔使洗咁多嘢。 <laughs> 一齊食啦，朋友。炒飯，泰式炒飯，泰式炒粉絲，鴛鴦炒嘢，好味道。ถ้าใครยังไม่กินข้าวมาบ้านเป้าเลยนะคะ รออยู่นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ